เมื่อสงครามและการชิงอำนาจภายในยืดเยื้อเหล่ากษัตริย์และขุนนางต้องเผชิญหน้ากับอันตรายจากการลอบสังหารเพื่อความอยู่รอดเงาจึงถูกใช้เป็นตัวแทนแฝงเงาถูกจ้างให้รับใช้เจ้านายโดยไม่คิดชีวิตและไม่มีตัวตนในบันทึกประวัติศาสตร์อีกทั้งยังหายไปอย่างไร้ร่องรอยแม่ทัพแคว้นเฟยที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสได้สร้างเงาของตัวเองขึ้นมาเพื่อให้เขาไปแก้แค้นแทนตัวเองแต่เรื่องราวผิดแผนไปเมื่อฮ่องเต้สงสัยมาตลอดว่าเงาไม่ใช่แม่ทัพตัวจริงการช่วงชิงหักหลังและการแก้แค้นจึงเกิดขึ้นโดยสุดท้ายฮูหยินเป็นผู้ไร้ทางเลือกและน่าสงสารที่สุด สวัสดีมิตรรักชาวสปอยหนังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาม่ามูวี่ และวันนี้ผมก็จะมาสปอยหนังให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคยนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า Shadow จอมคนกระบี่เงา เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมกันครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อแม่ทัพแคว้นเฟยได้เดินทางไปยังเมืองจิงเพื่อร้องขอให้แม่ทัพหยางคืนเมืองให้โดยที่ไม่ได้แจ้งฝ่าบาทเพราะเมืองจิงยังเป็นของแคว้นเฟยเพียงแค่ตกอยู่ในการปกครองของแคว้นเหยียนและประชาชนชาวเฟยต่างอยากได้เมืองคืนแม่ทัพหยางได้ตกปากรับคำจะมาท้าประลองตัวต่อตัวกับแม่ทัพในอีก 2-3 วันที่ช่องเขาโดยที่ตัวแม่ทัพเองมั่นใจในโอกาสที่จะชนะน้อยมาก แม่ทัพบังอาจแจ้งไปในทางนั้นในนามของฮ่องเต้แต่ฝ่าบาทกลับข่มความโมโหได้อย่างไม่น่าเชื่อเพราะอย่างน้อยพระองค์ก็ต้องขอบคุณแม่ทัพที่ทำให้เขาได้บัลลังก์มาฝ่าบาทไม่เพียงไม่ลงโทษแต่ยังขอให้แม่ทัพและฮูหยินบรรเลงเพลงพิณคู่ให้ฟังแม่ทัพไม่ต้องการเล่นเพลงใดระหว่างที่บ้านเมืองยังลำเค็ญส่วนฮูหยินได้สาบานต่อสวรรค์ไว้แล้วว่าจะไม่เล่นพิณหากยังไม่ได้เมืองจิงขับคืนหรือไม่ก็ต้องตัดนิ้วเสียแต่ฝ่าบาทก็ยืนยันว่าจะฟังให้ได้จนองค์หญิงน้องสาวของพระองค์ถึงกับลุกหนีออกไป ฮูหยินเล่นพิณอย่างดุดันก่อนจะคว้ามีดขึ้นมาแต่แม่ทัพก็เข้าไปห้ามไว้ได้และแย่งมีดมาตัดผมตัวเองแทนเพื่อไถ่โทษสวรรค์ก่อนจะพาฮูหยินทูลลาออกไปจากนั้นฝ่าบาทได้บอกกับอำมาตย์ลู่ว่าทางออกเดียวตอนนี้คือให้องค์หญิงแต่งตัวไปกับลูกชายตระกูลหยางเพื่อเป็นการแสดงความจริงใจว่าแม่ทัพไม่ใช่ตัวแทนฮ่องเต้เฟยไม่คิดจะเอาเมืองจิงคืนหรือคิดจะสู้รบด้วยแท้จริงแล้วแม่ทัพตัวจริงป่วยหนักจากการต่อสู้กับหยางครั้งหนึ่งและทำการรักษาตัวอยู่ที่ถ้ำลับในจวนส่วนแม่ทัพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจิงโจวเงาของแม่ทัพ ที่ถ้ำลับแม่ทัพกำลังสร้างบาดแผลบนหน้าอกของจิงโจวตรงกับตำแหน่งเดียวกับที่เขาได้รับมาจิงโจวต้องอดกลั้นกับความเจ็บปวดแม่ทัพให้เขาระบายออกมาเป็นคำพูดจิงโจวพลัดหลงกับแม่ตอนอายุ8 ขวบเล่ร่อนไปทั่วเมืองจิงจนได้ลุงของแม่ทัพผ่านมาพบและพามาอยู่ที่นี่ลุงของแม่ทัพเป็นคนโหดเหี้ยมเขาจับจิงโจวไว้ในถ้ำนี้ไม่ให้หนีไปไหนพอลุงตายแม่ทัพก็ฝึกให้จิงโจวเจ็บปวดทรมานด้วยหน้าตาที่คล้ายแม่ทัพจิงโจยินดีทำทุกอย่างให้เขาแม่ทัพสั่งให้จิงโจฆ่าอย่างซะแล้วจะปล่อยเขาให้ได้กลับบ้านเพียงแค่ปีเดียวจิงโจก็ตบตาทุกคนด้วยไหวพริบและความเก่งกาจแม่ทัพเจอแม่ของจิงโจและได้ซื้อบ้านหลังเก่าของเธอไว้ให้เธออยู่ก่อนแล้ว จิงโจยังต้องฝึกพิณเพื่อเล่นให้เป็นหนึ่งเดียวกับฮูหยิน ทั้งคู่ต้องตบตาคนรับใช้ว่านอนอยู่เตียงเดียวกัน แต่ความจริงจิงโจแยกออกไปนอนพื้นหลังฉากกัน คืนนั้นฮูหยินสังเกตเห็นว่าจิงโจเจ็บปวดแผลเหลือเกิน พอวันรุ่งขึ้นจึงเอายาให้เขาไว้ทาในอีก2ชั่วยาม จิงโจรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า เป็นแค่ทาสรับใช้เท่านั้น แต่ฮูหยินก็ปลอบเขาว่าเขาเป็นชาวเมืองจิงที่รอวันที่จะได้กลับบ้านไปเจอแม่ แต่จิงโจก็ยังรู้สึกว่าแม่ทัพอยู่ๆก็มาบอกว่าพบแม่ของเขาแล้ว เหมือนหลอกให้เขาตายใจและออกไปรบตายแทน เขาที่ถูกเก็บไว้ในคุกลับกลัวที่สุดก็คือความมืด ทุกคืนเขาจึงนอนบนพื้นและจุดตะเกียงเอาไว้ ฮูหยินแตะบ่าปลอบใจทำให้จิงโจเผลอไผลไปกอดเธอ ฮูหยินรีบพละออกมา และไล่จิงโจเข้าไปว่าการความผิดที่ประกาศสงครามทำลายพันธมิตรทำให้ฝ่าบาทสั่งยึดยศแม่ทัพคืน ให้เหลือแค่สามัญชนเท่านั้น แต่การกระทำนั้นฝ่าบาทก็ยังไม่ยอมให้จิงโจกลับออกไป เอายาสำหรับทาแผลที่ตระกูลหยางฟันให้กับเขา และต้องการเห็นเขาใช้ยาตรงท้องพระโรงตอนนี้เลย จิงโจถอดเสื้อออกมาให้ฝ่าบาททายาลงบนแผล ฝ่าบาทสังเกตเห็นว่าแผลนี้เป็นแผลใหม่ แต่จิงโจก็เอาตัวรอดด้วยการบอกว่าแผลหายดีไปแล้ว แต่เขายังทำโทษตัวเองจนกว่าจะได้เมืองคืนมา แล้วก็รีบปลีกตัวออกมา จากนั้นฮูหยินได้รายงานแม่ทัพว่า วันนี้จิงโจทำดีมาก แม่ทัพบอกว่าไม่มีใครดูออกหรอกว่าแผลนั้นเป็นแผลใหม่ฮ่องเต้แค่หยั่งเชิงพวกเขาเท่านั้นเอง ต่อมาแม่ทัพได้ฝึกฝีมือกับจิงโจในคุกลับแต่จิตใจของจิงโจวุ่นวายจนแพ้กับแม่ทัพที่อ่อนแอ เขาถูกแม่ทัพเฆี่ยนเพื่อให้ไม่ลืมว่าตัวเขาเป็นใคร และมุ่งมั่นกับสิ่งที่ต้องทำ ส่วนที่ท้องพระโรงอำมาตย์ลู่รายงานว่าฮ่องเต้แคว้นเหยียนได้ส่งพระธิดาให้หยางผิง เป็นการตอบแทนตระกูลหยางที่ช่วยรักษาเมืองทำให้ตระกูลหยางปฏิเสธไม่ได้ แต่หยางผิงได้เสนอทางออกมาว่าจะรับองค์หญิงเป็นเมียรอง พร้อมกับส่งมีดสั้นมาเป็นของหมั้น เพื่อให้ฝ่าบาทคัดค้านไม่ได้ องค์หญิงโมโหมาก แต่นายพลเถียนลุกขึ้นขัดก่อน เขาพร้อมจะยกทัพไปเมืองจิง จัดการพวกหยางให้เละชิงเมืองจิงคืนด้วย ฝ่าบาทจึงสั่งถอดยศเขาทันที ก่อนออกจากท้องพระโรงเถียนเตะกรอบกรวิจิตรของฮ่องเต้พังด้วยความอัดอั้นที่ฮ่องเต้โง่เขลาฮ่องเต้จึงคว้าธนูยิงเขาแต่ยิงไม่โดนเถียนจึงหยิบลูกธนูมาแทงตัวเองแล้วองค์หญิงก็เข้ามาขวางไม่ให้ฮ่องเต้ยิงเถียนซ้ำก่อนจะบอกว่าเธอจะรับของหมั้นเป็นการตอบตกลงณลานฝึกวิชาเมืองจิงหยางผิงฝึกดาบกับพ่อฝีมือของเขาก้าวหน้าขึ้นมาพอลูกคุยกันเรื่องที่องค์หญิงแคว้นเฟยรับมั่นเป็นเมียเล็กหยางผิงคิดว่าถ้าทำแบบนี้จะหยุดพวกเฟยที่คิดจะเอาเมืองคืนเท่านั้นถึงกับประหลาดใจแม่ทัพหยางได้บอกกับหยางผิงทิ้งทหารไว้ที่นี่แค่800นายที่เหลือ 30,000 นายให้ส่งไปหนุนฮ่องเต้ซะเพราะตอนนี้เมืองก็มั่นคงอยู่ อีกด้านฮูหยินขอลองปะทะฝีมือกับแม่ทัพด้วยร่มเฟยของเธอและสามารถป้องกันไม้ตะบองของแม่ทัพได้แม่ทัพจึงสั่งให้ฮูหยินรีบสอนวิชาให้จิงโจให้เขาอมแนบร่างประสานจิตเป็นหนึ่งจนเอาชนะเพียงดาบตระกูลหยางที่แม่ทัพใช้ฝึกได้สำเร็จใน3ยก ต่อมาจิงโจได้พาเทียนไปพบแม่ทัพตัวจริง แม่ทัพเล่าความจริงให้เทียนฟังว่าที่พ่อของเขาถูกลอบสังหารกลางห้องราชกิจลุงกลัวเขาต้องเจอกับชะตากรรมเดียวกัน จึงเสาะหาทั่วแผ่นดิน จนเจอเด็กชายคนหนึ่งที่เมืองจริง จึงพามาฝึกวิชาอย่างลับๆ เพื่อให้กลายเป็นเงาของเขา จนปีที่แล้วอาการของแม่ทัพทรุดหนัก ร่างกายล้มเหลว จิงโจจึงได้ออกมาทำหน้าที่ของตน แม่ทัพเรียกเทียนเมื่อวันนี้เพื่อให้เขาเรียนรู้วิชาจากฮูหิน และได้บอกกับเทียนว่าการจะเอาเมืองจิงคืนต้องอาศัยคน3คน คือฮ่องเต้ จิงโจ และเทียนหลังจากจบเรื่องนี้แล้วแม่ทัพจะได้เป็นฮ่องเต้ ส่วนเทียนจะได้ขึ้นมาเป็นแม่ทัพของเขา เทียนได้เอาวิชาล่มเฟื่อยไปสอนพวกนักโทษที่ซ่อนตัวอยู่ในป่า ในความดูแลของจิงโชที่รับปากพวกเขาว่าจะปล่อยตัวพวกเขากลับบ้าน แม่ทัพอวยพรในวันพรุ่งนี้จิงโจชนะในพริบตา แต่จิงโจไม่คิดว่าตัวเองจะชนะในพริบตาได้ เขารู้ดีว่าการต่อสู้พรุ่งนี้เขาเป็นเพียงตัวล่อ พออยู่กันตามลำพัง ฮูหยินก็บอกว่าจิงโจเขาไม่ต้องทำงานให้แม่ทัพ หรือจะหนีไปไหนก็ได้ แต่จิงโจก็ยังอยู่เพราะฮูหยิน เขายอมทำทุกอย่างให้เธอ และแม้จะไม่มีใครสนว่าเขาจะเป็นหรือตาย ก็ยังมีฮูหยินที่สนใจอยู่ และเมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่จิงโจจะอยู่ที่นี่ ฮูหยินตัดสินใจเดินไปหาเขาที่หลังฉากกัน เห็นว่าจิงโจนอนขดตัวอย่างน่าสงสาร ฮูหยินเข้าไปกอดและปลอบจิงโจที่นอนร้องไห้ แล้วในที่สุดทั้งคู่ก็ทนแรงดึงดูดระหว่างกันไม่ได้ ทั้งคู่ได้มีอะไรกัน โดยไม่รู้ว่าแม่ทัพได้แอบมองดูอย่างเงียบๆวันรุ่งขึ้นฝนยังคงตกต่อเนื่องมาหลายวัน จิงโจล่องเรือเข้าไปในช่องเขาเพียงลำพังตามตกลง แม่ทัพหยางจึงไม่ให้ทหารตามไป และสั่งให้หยางผิงเฝ้าประตูเมืองเอาไว้ให้ดี ขณะเดียวกันนักโทษที่อยู่ใต้ท้องเรือก็ทยอยกระโดดลงน้ำว่ายเข้าไปใต้เขาโดยง่าย โดยมีหลังคาเรือขนาดใหญ่บังเอาไว้ และเทียนต้องตกใจที่องค์หญิงแอบแฝงตัวมาด้วย แต่ก็ห้ามองค์หญิงไม่ให้กระโดดลงน้ำไปไม่ทัน ที่ด้านบนจิงโจเอาล่มเฟยที่ถูกดัดแปลงใส่ใบมีดเหล็กจำนวนมากเข้าออกมา พวกนักโทษและองค์หญิงแอบเข้าไปในเมืองได้ พวกเขาต่างใช้ล่มเฟยเป็นฐานและกำบัง ส่งตัวเองหมุนไปตามถนน และยิงลูกดอกใส่ทหารที่เฝ้าเรียงราย ขณะที่จิงโจชนะยกที่1แต่ถูกฟันในยกที่2หยางผิงได้รับรายงานว่ามีข้าศึกในเมือง ก็รีบนำทหารออกไป องค์หญิงพอไม่เห็นหยางผิงก็พุ่งตัวเข้าไปโจมตีเขา จิงโจที่ถูกฟันเขายังรอดชีวิตมาได้ในยกที่3หยางจึงนับถือและยกให้การต่อสู้นี้เสมอกันแต่จิงโจก็ไม่ยอมขอสู้ต่อ หยางจึงบอกว่าหากสู้ต่อจะไม่ใช่เพียงรู้แพ้ชนะแล้ว แต่จะเอาเป็นเอาตายเลย องค์หญิงสู้กับหยางผิงเกือบเสียท่า เทียนเข้ามาช่วยจนตัวบาดเจ็บสาหัส สุดท้ายองค์หญิงก็ถูกหยางผิงฟันล้มลง ก่อนจะบอกเขาว่าเธอคือคนที่เขาให้มาเป็นเมียน้อย หยางผิงชะล่าใจก้มลงฟังองค์หญิงใกล้ๆ จึงถูกองค์หญิงแทงเข้าที่คอล้มลงข้างๆเธอ ที่คุกลับจวนแม่ทัพฮูหยินยอมรับกับแม่ทัพกับสิ่งที่ทำลงไป พร้อมกับขอบรรเลงพิณร่วมกับเขาสักบทเพลง ด้านเทียนตะเกียกตะกายลุกขึ้นมา เห็นองค์หญิงกับหยางผิงไม่ได้สติไปทั้งคู่ ก็ฮึดฟันเสาธงเมืองจิงโค่นลง ผืนธงปลิวตกลงตรงหน้าแม่ทัพหยางทำให้เขาโมโห แม้จะถูกใบมีดจากร่มแทงเข้าตัว ก็จู่โจมจิงโจจนสาหัสแต่สุดท้ายจิงโจก็ปัดใบมีดบั่นทอแม่ทัพหยางจนได้ พร้อมกับที่บทเพลงพิณจบลง หลังจากนั้นจิงโจ้ได้เดินเท้ากลับมายังบ้านเก่าของเขา แม่นอนหันหลังอยู่บนแคร่จิงโจ้จึงพลิกร่างแม่กลับมา พบว่าแม่ถูกแทงตายไปแล้ว ทันใดนั้นก็มีมีดพุ่งเข้ามา จิงโจ้ใช้แขนรับมันเอาไว้ จนมีดแทงทะลุแขน ชายชุดดำหลายคนเข้ามาล้อมเขาไว้ จิงโจ้ตะโกนด้วยความแค้นว่า แม่ทัพรับปากจะปล่อยเขาไป ก่อนจะดึงมีดที่แขนเขาออกมาต่อสู้กับเหล่าชายชุดดำจนถูกแทง แต่แล้วก็มีสายลับโผล่เข้ามาช่วยเขาไว้ โดยบอกว่าฝ่าบาทเป็นคนสั่งมา และรับสั่งถามว่าจิงโจ้ยังอยากจะกลับไปอยู่ไหม ส่วนฝ่าบาทก็ร้องไห้ฟูมฟายที่องค์หญิงตาย เทียนมอบมีดสั้นที่องค์หญิงใช้สังหารอย่างผิงแก่ฝ่าบาท ต่อมาฝ่าบาทได้จัดงานเลี้ยงฉลองขึ้นณท้องพระโรงขณะเดียวกันก็ส่งนักฆ่าสวมหน้ากากบุกเข้าไปยังคุกลับเพื่อสังหารแม่ทัพตัวจริง และสั่งให้จิงโจในสภาพที่บาดเจ็บจนแทบดูไม่ได้ เข้ามาในท้องพระโรงในฐานะแม่ทัพสร้างความตกใจให้ฮูหยินที่เห็นเขากลับมาจู่ๆฝ่าบาทก็สั่งให้ยกเลิกงานเลี้ยงและให้ทุกคนออกไป ยกเว้นจิงโจกับฮูหยินและอมาตย์ลู่จากนั้นฝ่าบาทก็สังหารอมาตย์ลู่พอเขารับสินบนจากหยางเพื่อมาบอกให้องค์หญิงเป็นเมียน้อย แม้จะทำให้เฟยชนะก็ตาม แล้วฮูหยินก็ต้องตกใจที่ฝ่าบาทรู้ว่าจิงโจคือเงาของแม่ทัพและให้รางวัลจิงโจที่ชนะจนได้เมืองกลับมา โดยทำให้ทั้งคู่กลายเป็นผัวเมียกันจริงๆ แล้วนักฆ่าสวมหน้ากากก็เดินเข้ามา พร้อมกับกล่องไม้ที่ทุกคนเข้าใจว่าในนั้นมีหัวของแม่ทัพอยู่ฮูหยินตกใจมาก แต่พอฝ่าบาทเปิดกล่องข้างในกลับว่างเปล่า และนักฆ่าแทงฝ่าบาทจากด้านหลังทันที ก่อนจะเปิดหน้ากากเผยให้เห็นว่าเขาคือแม่ทัพนั่นเอง แม่ทัพบอกว่าฝ่าบาทส่งคนไปฆ่าเขา และยังฆ่าแม่ของจิงโจ แม่ทัพที่กระอักเลือดออกมาโยนดาบให้จิงโจฆ่าฝ่าบาทแล้วพาฮูหยินหนีไปเพราะเขาเหลือเวลาไม่มากแล้ว จากนั้นจิงโจจึงลุกขึ้นมาหยิบดาบ แต่เขาใช้มันแทงแม่ทัพไม่ยั้งแทนที่จะเป็นฝ่าบาท ก่อนจะเอาหน้ากากมาใส่ให้แม่ทัพให้เขาไร้ตัวตนเหมือนที่ผ่านมา แม่ทัพสิ้นลมไป จิงโจรีบเข้าไปทำเหมือนจะช่วยฝ่าบาท แต่สุดท้ายก็สังหารฝ่าบาทอย่างเลือดเย็น และเอาดาบยัดไปที่มือของแม่ทัพเพื่อป้ายความผิด ขณะที่ฮูหยินก็ช็อกกับสิ่งที่เขาเห็นทั้งหมด จิงโจเอากระเป๋ายาที่ฮูหยินให้เขาใส่มือฮูหยิน ก่อนจะเดินออกไปหน้าท้องพระโรงเพื่อประกาศว่าเขาได้ฆ่ามือสังหารที่ลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้ตายคาที่แล้ว เทียนไม่ได้คัดค้านอะไร ในขณะเดียวกันฮูหยินที่สติแตกก็วิ่งไปยังท้องพระโรงและหนังก็จบลงด้วยไม่เฉลยว่าฮูหยินจะเลือกเปิดโปงจิงโจหรือออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเขากันแน่ แล้วหนังก็ตัดจบลง เป็นยังไงบ้างล่ะครับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ